เอาละครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคย เจมทีวีวันนี้ ผมจะมาสอนหาเงินฟรีนะครับด้วยแอปนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถแลกเข้า PayPal ทูนี่ อะไรได้บ้างนะครับ วิธีการหาเงินก็นี่นะครับ สามารถโหลดใน Play Store นะครับ เน็ตผมจะช้าหน่อยนะครับ นี่นะครับดูวิดีโอ บอกว่านานนะไม่นานนะครับนี่ครับเวลา ข้าง ขวา ล่างใต้ พอเสร็จแล้วเราก็กระบาดออกเลยครับ นี่นะครับ แต่ว่าท่านได้แค่นี้นะครับ วิธีการสมัครครับ ก็สมัครปกติ รหัสแนะนำนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับ 2VVQ7 ให้ใส่อันนี้เลยนะครับ ใส่อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ